แหงนมองท้องฟ้า ก้มหน้าดูดิน ทุกสิ่งทั้งสิ้น อัลลอฮ์สร้างมา ยิ่งมองยิ่งเห็น ถึงความเมตตา ใจเราตักวา อัลลอฮ์องเดียว อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีเด็กนักเรียนอิสลามทุกๆคนนะคะ ในสัปดาห์นี้เด็กๆได้ไปท่องเที่ยวธรรมชาติสวยงามหลายที่เลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นป่าไม้ น้ำตก แม่น้ำ ทะเล ภูเขานะคะ ใครตอบคุณนี้ได้บ้างคะว่าผู้ที่สร้างธรรมชาติสวยงามเหล่านี้คือใคร อ่า อัลลอฮ์นั่นเองนะคะ เก่งมากๆค่ะ อัลลอฮ์ก็คือพระเจ้าของเรานะคะ คือผู้ที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ แม้แต่ตัวเราเองนะคะ อัลลอฮ์ก็สร้างขึ้นมาเช่นกันค่ะ อ่า เด็กๆคะ เมื่อเราพบเจอสิ่งที่สวยงามนะคะ ให้เรากล่าวคำว่า มาชาอัลลอฮ์ เด็กๆไปเที่ยวทะเล เจอทะเลที่สวยงามก็กล่าวคำว่า มาชาอัลลอฮ์ เมื่อเราไปเที่ยวน้ำตก เห็นน้ำตกสวยงาม เด็กๆก็กล่าวคำว่า มาชาอัลลอฮ์ อ่า เด็กๆ อย่าลืมนำคำนี้ไปใช้กันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูนีขอลาไปก่อนนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ